อีกหนึ่งมุมมองที่นำมาแชร์กันนะคะ นั่นก็คือทางด้านของ EIC ค่ะ วันนี้นะคะก็มีการปรับลด GDP ของประเทศไทยลงเช่นเดียวกัน โดยปีนี้ประเมินว่าน่าจะติดลบ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือได้ว่าต่ำสุดจากวิกฤตต้มยำกุ้งละค่ะ โดยในกรณีดังกล่าวนะคะ ทางด้านของท่านดรยันยงไทยเจริญผู้รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด Economic Intelligence Center ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่า EIC ได้ปรับลดคาดการณ์ GDP ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นติดลบ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดนับจากวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะ จากเศรษฐกิจโลกที่เข้าสู่ภาวะถดถอยมาตรการปิดเมืองของไทย และจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มลดลงอย่างมาก และฟื้นตัวอย่างล่าช้ารวมถึงการส่งออกที่มีแนวโน้มขยายตัวติดลบที่ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจไทยที่ลดลงนั้นเกิดขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยจากการหยุดลงแบบฉับพลันของกิจกรรมทางเศรษฐกิจจากปัญหาโควิด สิบเก้า และมาตรการปิดเมืองของหลายประเทศจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศมีแนวโน้มลดลงมากและฟื้นตัวล่าช้ากว่าที่คาดเอาไว้โดยลดลงมาอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง ล้านคนในปีนี้หรือหดตัว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนการประกาศปิดเมืองในหลายส่วนของไทยกระทบการบริโภคสินค้าและบริการของภาคครัวเรือนโดยรวมลดลงค่ะนอกเหนือจากนี้ EIC ยังมองนะคะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนโยบายการเงินและการคลังที่คาดว่าจะออกมาเพิ่มเติมจะมีส่วนสำคัญในการช่วยบรรเทาผลกระทบของโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทย โดย EIC ได้เพิ่มสมมติฐานของเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากการออกพรกกู้ฉุกเฉินจำนวน สองแสน ล้านบาทไว้ในประมาณการรอบนี้ด้วยในขณะที่ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ EIC คาดว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยและมีแนวโน้มหดตัวที่ระดับติดลบ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ